ดร.เสกสกล อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กล่าวถึงกรณีทางด้านพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ทำการเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 ระหว่างวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์ ซึ่งทางด้านนายสุทินคลังแสง สส.มหาสารคามพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านได้ให้สัมภาษณ์อย่างมั่นใจว่าการอภิปรายในครั้งนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เป็นประโยชน์กับประชาชนจะเกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งในระดับการบริหารเปลี่ยนแปลงในระดับรัฐมนตรีและอาจจะถึงขั้นเปลี่ยนแปลงผู้นำเพราะเกิดวิกฤตศรัทธาขั้นรุนแรงหลังจากนี้มี after shock แน่นอน ส่วนที่พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่หนักใจไม่ให้ราคานั้นอาจเป็นเพราะไม่มีการลงมติท่านเลยเบาใจไม่ต้องเข็นกล้วยออกจากสวนแต่อย่าลืมว่ามือในสภาไม่เท่าศรัทธาของประชาชน ซึ่งการไม่ลงมติในครั้งนี้ถือว่าดีกับฝ่ายค้านมากกว่าเพราะถ้าลงมติมือเราก็แพ้พวกคุณแต่ถ้าไม่ลงมติก็ไม่ได้มีข้อบ่งชี้ว่าใครแพ้ใครชนะแต่ทุกครั้งหลังการอภิปรายจะมีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนซึ่งฝ่ายค้านจะได้คะแนนดีกว่ามาตลอดส่วนรัฐบาลจะสอบตก ว่าแปลกใจนายสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยไปเอาข้อมูลมาจากไหนว่าทุกครั้งที่มีการอภิปรายแล้วผลสำรวจปรากฏว่าคะแนนฝ่ายค้านดีกว่าฝ่ายรัฐบาลเพราะที่ตนเห็นนั้นหลังการอภิปรายทุกครั้งประชาชนจะสะท้อนออกมาว่าการทำงานของฝ่ายค้านนั้นไม่เอาไหนมีแต่เรื่องเดิมๆกล่าวหาโจมตีบิดเบือนปล่อยเฟคนิวในสภาแล้วอาศัยเอกสิทธิ์สสคุ้มครองจนประชาชนเขาเอือมระอากันไปทั่วไปทางไหนก็ได้ยินแต่เสียงบอกเสียเวลาเปลืองน้ำเปลืองไฟของสภาหากเปิดสภาอภิปรายแล้วทำได้แค่นี้อย่าเปิดมาเลยดีกว่า นายเสกสกลกล่าวว่าส่วนที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาเช่นกันที่ขึ้นเปิดหัวอภิปรายกล่าวหารัฐบาลก็เป็นการกล่าวหาเดิมๆที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเปิดสภากี่รอบก็ออกลีลาแบบนี้กล่าวหาแต่ไม่เคยเอาหลักฐานอะไรมาแสดงให้เห็นได้สักครั้งกล่าวหาว่ารัฐบาลสารพัดล้มเหลวทุกด้านบริหารไร้จิตสำนึกเผด็จการต้นเหตุของปัญหาแล้วก็ลงท้ายด้วยการให้ลาออกหรือยุบสภา ลีลาการอภิปรายของหมอชลน่านไม่เคยเปลี่ยนจากสสขยับมาเป็นหัวหน้าพรรคขยับมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาแต่ลีลาและปัญญายังคงเท่าเดิมไม่เคยมีการอภิปรายสร้างสรรค์แม้แต่ครั้งเดียวทุกครั้งมีแต่ใส่ร้ายบิดเบือนป้ายสีและกล่าวหารัฐบาลและนายกรัฐมนตรีให้เกิดความเสียหายทุกครั้งและสิ่งที่ไม่เปลี่ยนอีกอย่างนั่นก็คือหายใจเข้าก็บอกให้นายกลาออกหรือยุบสภาหายใจออกก็บอกให้นายกลาออกหรือยุบสภาถ้าทางหมอชลน่านคงคิดกำลังว่าถ้านายกลาออกแล้วตัวเองนั้นจะได้มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรี ผมอยากจะบอกว่าอย่าฝันให้ไกลเลยแค่ตำแหน่งหัวหน้าพรรคก็มากพอแล้วเขาเอาใส่กรอบแขวนไว้ให้เห็นว่ามีหัวหน้าพรรคไว้เฝ้าพรรคคอยกัดคนนั้นทีคนนี้ที ถ้ายุบสภาเลือกตั้งใหม่เมื่อไหร่อย่าคิดว่าตัวเองจะได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งของพรรคดีไม่ดีอาจจะไม่มีชื่อเสียด้วยซ้ำก็ดูดูรุ่นพี่ว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนายทักษิณไม่มีทางที่จะเอาคนอย่างหมอชลน่านมาเป็นแคนดิเดตนายกอย่างที่หมอชลน่านฝันหรอกเขาเอาคนในตระกูลเขาก่อนทั้งนั้นหรือไม่ก็คนใกล้ชิดหมอชลน่านหยุดฝันเสียทีแล้วทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายค้านและหัวหน้าพรรคให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนเสียจะดีกว่า ทุกวันนี้ยังเสียหมอไม่พอหรืออย่างไรถ้ายังทำตัวแบบทุกวันนี้ไม่ใช่เพียงแต่จะเสียหมอระวังจะเสียคนตอนแก่เหมือนรุ่นพี่ๆในพรรคเพื่อไทยเพราะโดนนายทักษิณหลอกใช้แล้วก็ถีบหัวส่งหรือว่าคนอย่างหมอชลน่านอับจนปัญญาจนต้องคอยรับใช้นักโทษหนีคดีทุจริตอยู่ร่ำไปคิดอะไรด้วยสมองของตัวเองไม่เป็น